โอเคสวัสดีครับ นี่หายไปนานเลย อันนี้มีของเล่นใหม่ ก็คือ ปกติผมเขาเรียกอะไร เวลาผมเช็คยาง ผมจะเอาเล็กจิก จิกว่านิ่มไหม ถ้านิ่มมันก็ ก็ อนุมานได้ว่ายางมันจะเกาะครับ แต่ว่ามันก็แลกกันด้วยการหมดเร็ว แต่เนื้อยางการเกาะถนนเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง มีทั้ง สูตร compound บางยี่ห้อคือเวลาร้อน มันจะเหนียว แล้วก็มันจะ นิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่นี้ก็คือนี่เป็นตัวแปรหนึ่งก็คือความนิ่มเวลาเราจิกเวลายางเย็นกับยางร้อนเนี่ย ซึ่งเวลาเราจิกมันแค่ความรู้สึก ก็เลยซื้อเครื่องมือมา วัดเก็บข้อมูลเล่นๆดูวันนี้จะ test เครื่องมือ วัดให้ดูหลายๆยางหลายๆอายุว่า แต่ละ ยางแต่รุ่นแต่ละเส้นเนี่ย วัดค่าความนิ่มโดยใช้เครื่องมือมาตรฐาน มันจะประมาณไหนอันไหนนิ่มกว่าไหนแข็งกว่า เครื่องมือเป็นแบบนี้ มานี่ครับ กดมามันต้อง set zero อันนี้โอเควัดความแข็ง shear meter อันนี้ผมวัดให้ดู ไอ้นี้ยางนี่มีที่บ้านบอกอันนี้ยางเก่านะ วัดตอนเช้ายางเย็น ยางเย็นมันจะแข็งกว่ายางร้อนนะครับ แต่เพื่อการเปรียบเทียบมันก็ง่าย อายุยาง อายุยางเนี่ย หาไม่เจอ ไม่ต่ำกว่าสองปีเอางี้ครับ เจอละ อันนี้ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส After Market After Market หมายถึงผมซื้อ มาใส่เองนะไม่ติดรถ ติดรถมันจะค่าหนึ่ง อายุยาง ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ดูก่อนค่ามันต้องเป็นศูนย์ โอเค ผมวัดตรงกลางนะ เพราะบางยางบางยี่ห้อมันมี มันมีสอง compound สาม compound ก็มี นี่ครับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ข้างๆดู ลงข้างๆนะ โอ้ย นี่นะครับ เจ็ดสอง ถือว่าใกล้เคียงนะผมว่า อีกทีนึง ตรงกลาง เจ็ดสอง เออ เดี๋ยวเซตเป็นศูนย์ก่อน เจ็ดศูนย์ เหมือนแก้มมันนิ่มกว่าอีกที เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม โอเค ประมาณ เจ็ดสอง บวกลบนะ อันนี้ ค่า ไอ แซด เอส Aftermarket ยางเย็น อายุยาง ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง สองปีกว่า เดี๋ยวจะวัดยางอื่นบ้าง เดี๋ยวผมไป ไปร้านพี่หนุ่มดีกว่า จะวัดยางแบบ ที่นี่มี มียางหลายยี่ห้อ มียางใหม่ด้วย แล้วก็ มีรถให้ลองเยอะเลย โอเคถึงร้านพี่หนุ่มเดี๋ยวอันนี้ วัดยางรถผมเหมือนเดิมอันนี้เป็นยางใช้งานมาสักยี่สิบกิโล ดูว่าได้ค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเคลียร์ศูนย์ก่อน
รถสายพานมันต้องดูแลเหมือนรถโซ่อะ รถโซ่เราคอยหยอดโซ่ใช่ป่ะ
หก หกแปด
เครื่องดูเด่นเละมากเลย
ลองสุ่ม
ต้องคอยล้างมันด้วย
แก้ม หกหกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับผมเคลียร์ศูนย์แป๊บหนึ่ง หกสิบสี่ พอพอร้อนนี่นิ่มขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวครับ เนี่ยนะผมสุ่มหลายๆที่ เพื่อความแฟร์ หกสิบหกหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ หกสิบแปด หกสิบเก้า หกสิบแปดหกสิบเก้าประมาณนี้
ฮะ
เดี๋ยว
อ่าหมดเลยนั่นด้วย
เพื่อความ
แต่ผางข้างล่างของใหม่นะ
เพื่อความแฟร์มาลองวัดยางใหม่นะอย่างนี้ที่ผมชอบแนะนำน้องๆนะ
ตัวดันโซ่
เพราะในงบ สามสี่ พันเนี่ยนุ่มที่สุด มาดูอันนี้ดุก
พี่หนุ่มครับ
นี่ยางใหม่เลยยางใหม่สดๆเลย
ใส่ตัวดันโซ่ก่อนน็อตข้างบน
ยังไม่ลงยางเย็นจอดอยู่บนแท่น
น็อตข้างบนนี้พี่ใส่ดันโซ่ก่อนนะพี่
อ๋อล็อกล็อกนี่ล็อกให้ให้แน่นก่อนแล้วโซ่ทีหลัง
ห้าสิบเจ็ด จุดห้า
โอเคครับพี่
เห็นนะมีหลายจุด หกสิบโดยประมาณ
ก่อนใส่คลายออกก่อนนะดันโซ่
หกสิบเอ็ด
พี่
หกสิบ
เอา แกะฝั่งนี้มาดิ
อันนี้ ไอ อาร์ ซี Aftermarket ไอ แซด เอส ยางใหม่ แต่จริงยาง
ไปกัน
อยากหายางติด M slash อ่ะเพราะว่าไอตัว ไอ แซด เอส ที่ติดรถอ่ะมันจะแข็งกว่านี้ อันนี้ยาง Racing อันนี้ยาง เนื้อดีอันนี้ อันนี้ยาง Racing อันนี้ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด อาร์ คือยางสนามเลยแต่ว่ามันจอดไว้นานแล้ว วัดดูเล่นๆครับจอดไว้นานอายุยาง หลายปี ห้าสิบห้า ห้าสิบหก
นะ นี่นะ
ห้าสิบหกห้าเจ็ด
ใส่ละเอียด
ต้องดูเนื้อยางมันหมดต้องเอาที่เนื้อยางเยอะหน่อย
อันนี้
ห้าสิบเก้าโอ้นี่คือจอดไม่นาน นี่ยางใหม่ นุ่มใกล้เคียงแต่ผมว่าถ้า ถ้านี้ยางใหม่หน่อยแล้วมีดอก อุ่นๆหน่อยน่าจะนิ่ม ยางสนามแต่ยางเก่าแล้วยางประมาณสัก
มาล้านเลยว่ะ
สองปีได้
รถใหญ่เลยนะ
ไอ แซด อาร์ เหมือนกันครับ นี่ดอกเยอะหน่อยก็เลยวัดดอกเยอะหน่อยมันวัดมันจะแฟร์หน่อย เพราะเนื้อยางเป็นไง ห้าสิบเก้าหกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าหก ประมาณเนี้ย ห้าเจ็ด ห้าแปด บวกลบ ยางเย็นนะนุ่มเลย ยางสนามจอดไว้สองปี อายุสองปีจอดไว้หลายวัน ก็ประมาณห้าแปด ห้าเก้ายังนุ่มกว่า ไอ แซด เอส หน่อย แต่ว่ายางนุ่มๆเนี่ยมันต้องประมาณค่ามันต้องประมาณหกสิบ แต่มันแลกกับการที่มันหมดเร็วครับ
ศูนย์ไม่ใช่ระยะสี่พันโลมันไม่รอด
โอ้โห ห้าสิบแปดหกสิบหมดเลย
อยู่รถไม่หมดนะมันมีปัญหาเรื่องช่วงท้ายมาก
หกสิบ นุ่มมาก นุ่มมากเลยเดียว
ทุกรุ่นเลยเนี่ยมาห้า
วัดของน้องๆ
ตามคู่มือศูนย์นี้ไม่ได้เลยไม่รอด
ไอ้นี้ แมสเซเลอร์ ตัวใช้งานตัวนี้ผมก็ใช้อยู่แต่ผมจะเปลี่ยนทิ้งแล้วเพราะว่ามันแข็งมาก แต่ใช้งานมันจะทนดูครับว่าเท่าไหร่ ยางเย็น
ยางทนนะครับลายสวย
เจ็ดสิบสามกว่า เจ็ดสิบสามกว่า อันนี้จอดนานยังครับ
ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ครับ
โอเค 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 ยางเย็น ยางเย็นแน่นอน จอดอาทิตย์นึง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ประมาณนี้ นี่ครับ
อยู่บนรถไงยางแตก
ดูยางแปลกๆ ยางเก่าไหมไม่เอายางที่ใส่อยู่ อันนี้ อะไรเนี่ย ยางอะไร เฮอริตะ โอ้โห เฮอริเทจอะ เฮอริเทจ เฮอริเทจ ดูแล้ว เฮอริเทจ ยางเย็น เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก อ่าตรงกลาง เจ็ดสิบหก อืม เดี๋ยววัดบนปนนั้นประมาณนี้ นี้ นี่ ไอ แซด เอส เอส นี่ก็จอดมาสักชั่วโมงละ หกสิบ สกุล ไอ แซด เอส ไอ แซด เอส เอ นี่นิ่มทุกตัว อันนี้ครับ อ่า ลายเหมือนมิชลิน แต่เป็นอะไร อันนี้เป็นยาง มีมอกอ ลายเหมือนมิชลิน หกสิบสาม เออ นี่ไม่แย่ ไม่แย่ เอาหกสิบแปด ไม่แย่ ไม่แย่ นิ่มกว่าที่คิด อยากดูมีอะไรอีกไหม อันนี้ Pirelli Rosso สกูตเตอร์ วัดตอนยางเย็นครับ รถจอดไว้ประมาณชั่วโมงกว่า เดี๋ยว แป๊บหนึ่งขอเคลียร์ศูนย์นะ เจ็ดสิบสาม สุ่มอีกจุดหนึ่ง เจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ดสี่ ยางหลัง เคลียร์ศูนย์กัน เจ็ดสี่จุดห้า เจ็ดสามจุดห้าโดยประมาณเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ตอนยางเย็นนะ ยางร้อนก็จะนิ่มลงนิดหนึ่ง
คือเดี๋ยวเอามาสรุปนิดนึงครับ เดี๋ยวพอผมมีเครื่องวัดเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะเอาเป็นมาตรฐานอีก เอาเป็นว่ายางกันจะเกาะถนนหรือไม่เกาะเนี่ย มันมีหลายตัวแปร แต่หนึ่งในตัวแปรก็คือความนิ่ม แต่ความนิ่มเนี่ยไม่ใช่ยางนิ่มจะดี ไปซะทุกด้านนะครับ ยางนิ่มมันก็ ดอกก็หมดเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้เนี่ยเลือกตามการใช้งานนะบางคนชอบเทโค้งออกทริปเป็นหลักไม่ค่อยขี่ใช้งานเทโค้งเน้นเทเน้นแบบซิ่งอย่างเดียวก็ยางนิ่มไว้ก่อนจะจะขับได้มั่นใจกว่าครับแต่บางคนใช้งานประจำวันเนี่ยไม่ได้เทขนาดนั้น เพราะเนื้อยางที่ที่แข็งกว่าเนี่ยมันจะหมดช้ากว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือสิ่งที่เราไม่รู้คือมันเป็นอ่า compound ยาง compound นอกจากความแข็งนิ่มแล้วมีส่วนผสมบางอย่างที่ยางตัวเทพๆแพงๆครับระดับระดับคู่ละเกือบหมื่นเนี่ยมักจะเท่าที่ลองนะเท่าที่เคยลองนะเวลาขี่สนามเนี่ยเรามันละลายมันจะเหนียว แต่ถ้ายางเกรดเกรดอ่าเกรดถูกลงมาอย่างอย่างเส้นอย่างนี้ยกยกอย่างเลย ไอ แซด อาร์ คือยาง racing เหมือนกันแต่เป็นของ ไอ อาร์ ซี ครับราคามันจะไม่แพงมากคู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท เวลาขี่สนามมากๆน่ะมันจะไม่เหนียวแต่มันจะแบบนิ่มเป็นยางลบเลยแล้วก็มันจะสึกหรอเหมือนเหมือนเรากระดาษทรายมาถู แต่ถ้าเป็นยางตัวเทพๆตัวยาง racing ตัวคู่ละ แปดพัน หมื่น up เนี่ยมันจะเหนียวเหนียวเลยพอพอเจอร้อนมากมันจะเหนียวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง factor เป็นหนึ่งสูตรเนื้อยางแต่ว่าไอ้พวกนั้นเราจะพิสูจน์ยากแล้วก็ราคามันจะฟ้องเนี่ยแล้วก็อีกอย่างคือพวก ยางแพงมักจะมีสองหรือสาม compound หรือสอง compound สลับสลับกันตรงกลางจะเป็นเนื้อแข็งหน่อยเพื่อให้มัน rolling ดีและหมดช้า ตรงแก้มยางก็จะเป็นนิ่มหน่อยไว้เทโค้งอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบางทีเราเล็บจิกๆแข็งนิ่มมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่โดยส่วนใหญ่ถ้ายางถูกยางเกรดคู่ละ สองสามพัน เนี่ยไม่ต้องคิดถึงเทคโนโลยี compound อะไรมากมายครับมันจะเป็นเนื้อยางธรรมดาบ้านๆอยู่ที่ส่วนผสมของแต่ละยี่ห้อแล้วก็ยางที่นิ่มกว่ามักจะเกาะกว่าและยางที่แข็งกว่าเกาะน้อยลงแต่ใช้งานได้ยาวนานกว่าครับจากประสบการณ์นะครับก็คือจากตัวเลขก็บางทีผมชอบเอาเล็บจิกก็เลยความนิ่มความแข็งบางทีมันต่างนิดนึงเราก็ไม่สามารถแยกได้ก็เลยเอาเครื่องมือเครื่องวัดความแข็งมาวัดเลย ก็ใช้งานได้ครับแล้วก็จากการที่วัดมาหลายเส้นหลายเส้นเก็บตัวเลขมาประมาณหนึ่งนะครับก็คร่าวๆก็คือ ถ้าวัดตอนยางเย็นเนี่ยวัดตอนยางเย็นโดยมากถ้าค่าอยู่แถวหกสิบหรือต่ำกว่ามันจะเป็นยาง racing ไปเลยถ้าค่าอยู่แถวหกสิบถึงเจ็ดสิบก็จะเป็นยางสปอร์ตหน่อยก็คือยางใช้งานที่เน้นเทโค้งแล้วก็ยังหมดช้าอยู่แต่ว่าแล้วถ้าเป็นยางค่าที่เป็นเจ็ดสิบขึ้นไปอันนี้เนื้อแข็งมากครับอันนี้เน้นในการใช้งานเลยครับคือทนนานอายุงานหลายหมื่นโลก็คือเลือกตามที่เพื่อนๆชอบเลยแล้วก็อีกอย่างที่เจอมาก็คือ วัดตอนยางเย็นตอนเช้าพอขี่ใช้งานพอยางนวดสักระยะหนึ่งเนี่ยยางมันจะนิ่มลงประมาณ ห้า เอช เอ ก็คือห้าหน่วยที่ผมวัดอ่ะคืออย่างอย่างบางเส้นตอนยางเย็นอาจจะวัดได้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่อะไรเงี้ยแต่พอวิ่งใช้งานอุ่นสักห้ากิโลอะไรเงี้ยมันก็จะนิ่มลงมาเหลือค่าประมาณเจ็ดสิบก็คือแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ครับค่าประมาณเจ็ดสิบหรือหกสิบปลายเจ็ดสิบเนี่ยเป็นรถใช้งานเน้นใช้งานประจำวันเน้นทน rolling ดีไม่หนืดแต่ว่าเทโค้งก็จะสู้พวกยางเกรด ความนิ่มหกสิบ หกสิบต้นหกสิบห้าอะไรเงี้ยพวกนี้ไม่ได้ครับแต่ถ้าต่ำกว่าหกสิบก็คือยาง racing เลยเพราะว่าจิ้มมาหลายหลายตัวแล้วค่าความแข็งประมาณนี้หมดเลยแต่ตัวเนื้อยาง compound ก็อยู่ที่เทคโนโลยีอยู่ที่อะไรอีกครับก็นี่เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับเนื้อยางแล้วมันจะมีเรื่องโครงสร้างยางอะไรอีกนะอีกยาวเรื่องยางแต่ว่าเราใช้งานแบบบ้านๆเนี่ยบางทีเราอยาก test ง่ายๆมาเอาเล็บจิกดูแต่ว่าอย่างนี้ความแข็งเล็บจิกเนี่ยความรู้สึกมันวัดไม่ได้แต่สมมุติ ถ้าเราไปเจอยางหลายเส้นในร้านมันจะมีดอกหลายแบบหลายรุ่นเรารู้เราต้องการใช้งานถ้าก่อนใช้งานในแบบไหนก็เล็บจิกดูแล้วอันไหนแข็งสุดก็สามารถอนุมานได้ว่าใช้งานได้ยาวสำหรับคนใช้งานวิ่งวิ่งงานวิ่งแก๊ปวิ่งวินวิ่งอะไรเงี้ยเราเน้นทนอยู่แล้วครับเราไม่ได้ไปซิ่งอยู่แล้วแนะนำเอาแข็งใช้งานนานคุ้มค่าคุ้มเงินที่จ่ายครับยิ่งทุกวันนี้เงินมันมันมีค่าและมันหายากแต่ถ้าใครแบบขี่รถน้อยใช้งานส่วนตัวเป็นหลักเน้นแบบออกทริปบ้างอ่ะก็เอาเกรดกลางๆก็คือนิ่มรองลงมาแต่ถ้าใครแบบไม่ค่อยได้ขี่เลยขี่คือขี่มอเตอร์ไซค์คือเป็นขี่เล่นอย่างเดียวเลยผมแนะนำไปยาง racing นะครับคือ racing ยางนิ่มขี่แล้วมันจะเหมือนมันจะหนืดกว่าหน่อยแต่ว่าถ้าปรับตัวได้อ่ะจะขี่ได้ได้สั่งได้ครับสะใจมากครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรดีกว่ากันนะครับไม่มีอะไรดีกว่ากันแต่ว่าเอามาวัดให้ดูว่าประมาณไหนบางทีเราจะโดนยี่ห้อบางตายี่ห้อแต่ละยี่ห้อยี่ห้อเทพเทพนำเข้า ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมันก็พอๆกับยี่ห้อตลาดนะครับก็คือความคุณภาพความอะไรมันเพราะว่าโดยราคามัน มันทำได้เท่านี้เพราะราคามันทำอย่างระดับราคา สามพัน บวกลบต่อคู่เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันครับไม่มีอะไรเทพกว่ากันหรอกครับก็เรียกยี่ห้ออะไรก็ได้จะแบรนด์ลังเลือกแบรนด์ติดรถแบรนด์คุ้นเคยแบรนด์อิตาลีแบรนด์อะไรก็ว่ากันไปครับอันนี้ก็จะได้ เลือกยางตามการใช้งานแล้วก็คุ้มค่าเงินของเราที่สุดครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ